โอ้ย3 เรื่องติดเลยนะ ทีเดียว หนูไม่ได้แขวะนะพี่ หนูพูดใน YouTube เลย แต่หนูก็ไม่ได้บอกชื่อ แต่สิ่งที่เจ้าภาพบอกเอ็มอ่ะเขาพูดกับเอ็มว่าบัวผันขอขึ้นก่อน มีอะไรเดี๋ยวจัดการเอง หนูก็เลยเดินลง แล้วก็เจอเขายืนอยู่ข้างเวที ก็เดินสวนกันไป ไม่ได้มีการไหว้ อ๋อกับพี่แตน ไม่ได้โกรธค่ะ ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรเลย แค่งง ไม่มีอะไรติดใจเพราะว่าขอโทษแล้วก็จบ ก็ต่างคนก็ต่างทำงานเลย ตัวหนูกับทางมิสแกรนด์ไม่ได้มีอะไรเลย แต่ตัวที่น้องมาพูดวันนั้นน่ะ น้องก็คงอยากจะแบบว่าฉัน set zero นะ ฉันพร้อมที่จะอยู่บ้านเธอว่าน้องอาจจะใช้คำไม่ถูกเฉยๆค่ะ ก็เหมือนที่เขาสัมภาษณ์เลยค่ะ หนูไม่ได้แขวะนะพี่ หนูพูดใน YouTube เลย แต่หนูก็ไม่ได้บอกชื่อ คือวันนั้นเอ็มไปเล่นงาน วันนั้นเอ็มไปนอร์เวย์ ก็ไปร้องเพลง เอ็มไม่รู้ว่าเหตุเกิดจากอะไร เราต้องว่ากันตามหน้างานถูกไหมพี่ เราไม่ได้แบบว่าต้องแบบ ไปสืบสวนก่อนน่ะ แต่ณตอนนั้นน่ะ วันนั้นจะได้คิวโชว์ทั้งหมดคนละ1 ชั่วโมงครึ่ง เอ็มร้องได้ประมาณ เอ็มต้องขึ้นประมาณ 3 ทุ่มครึ่งมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ไม่ต้องตามหา แชทเพราะว่าเจ้าภาพเขาเป็นคนบอกเราเอง เขาก็เลยบอกเราว่าให้เราขึ้น 3 ทุ่มครึ่ง เอ็มร้องไปประมาณ ครึ่งชั่วโมง35 นาทีอะไรประมาณนี้แหละเจ้าภาพก็เดินมาหาเอ็มแล้วก็บอกว่า เอ็มลงก่อน เอ็มลงก่อน มีพี่ขอขึ้น หนูก็ฮะ คือการไปเล่นต่างประเทศเราไม่ได้ไปกับวงดนตรี เราไปกับ Data ไม่ถึงทำแบบนี้ไป เราไม่สามารถตัดสคริปต์ได้ ใช่ มันเป็นอย่างนั้น แล้วเขาก็เลยตัดชึบแล้วก็โอเคขอบคุณค่ะเจอกันใหม่เดี๋ยวพบกับ พี่บัวผันเราก็บอกแบบนี้ แล้วก็พูดเลยว่าเป็นพี่บัวผัน แต่สิ่งที่เจ้าภาพบอกเอ็มอ่ะเขาพูดกับเอ็มว่า บัวผันขอขึ้นก่อน มีอะไรเดี๋ยวจัดการเอง เขาพูดกับเราแบบนี้ อันนี้หนูไม่รู้นะพี่หนูไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนเขาบอกหนูมาแบบนี้ หนูก็เลยเดินลง แล้วก็เจอเขายืนอยู่ข้างเวที ก็เดินสวนกันไป ไม่ได้มีการไหว้ ใช่ค่ะไม่ได้ไหว้วันนั้น งงอีกแล้วค่ะ เพราะว่าหนูร้องไปครึ่งชั่วโมงที่เจ้าภาพจะไหว้ยังไงอ่ะ เพราะว่าเขาดิวลงมาชั่วโมงครึ่ง แล้วเพลงอ่ะ มันรันยาว สมมติหนูจบไปครึ่งชั่วโมงแล้วหนูต้องมาเริ่มเพลงเร็วเลยอย่างเงี้ย คนก็จะงงหน่อย feel มันก็ไม่ได้ หนูก็บอกพี่งั้นหนูไม่ร้องแล้วนะ feel หนูไม่ได้ หนูก็พูดกับเขาตรงๆเขาจะหักหนูก็ได้หักหมายถึงเจ้าภาพจะหักเงินหนูก็ได้หนูไม่มี feel ต่อแล้ว คือหนูไม่ได้สาวความยาวเลย วันนั้นคนที่ไปดูหนูที่นอร์เวย์เขาก็ถามหนูว่าเกิดอะไรขึ้นหนูก็เล่าแบบนี้นะหนูเล่าแบบนี้ในรายการหนูก็เล่าแบบนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะพอเกิดเรื่องอ่ะ คนมารอดูเราอ่ะ เขาไม่ด่าเจ้าภาพหรอก อ่ะเยี่ยมร้องไม่ครบผู้สาซื้อบัตรมาดูหนูโดนอยู่เหมือนกันวันนั้นหนูโดนเยอะอยู่เหมือนกันค่ะเพราะถ้าหนูจะดื้อหนูจะอยู่ต่อก็ได้แต่ว่าหนูเลือกที่จะไม่มีปัญหาดีกว่าอ่ะมีปัญหาไม่อยากมีปัญหาแล้วทำไมมาโพสต์หนูก็ต้องมาแจ้งในส่วนของหนูใน YouTube ว่าหนูโดนแบบนี้คนจะได้ไม่ว่าหนู ก็โอเคแล้วค่ะโอเคขึ้นแล้วเพราะว่าจะมีการคุยกันแล้วค่ะ ใช่ค่ะโทรมาขอโทษแล้ว
วันนั้นเราว่าไงตกใจไหมคะว่า
คือวันนั้นโทรมาตอนเช้าโทรหาผู้จัดการก่อนอะไรเงี้ยแล้วเอ็มยังไม่ตื่นแล้วช่วงประมาณบ่ายๆมันก็เลยแบบได้โทรกลับไปอะไรเงี้ยก็ได้คุยกับเขา
อืม
ก็โอเคค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
อืม
ก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็คือเขาขอโทษแล้วอะให้เราแบบว่าไม่ no อย่างงี้ก็ไม่ใช่เรื่องอะไม่ได้โกรธค่ะไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรเลยแค่งงเฉยๆเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ทำ ไม่มีอะไรติดใจเพราะว่าขอโทษแล้วก็จบเพราะว่าก็ต่างคนก็ต่างทำงานเลยถ้ามาเจอซึ่งนั้นก็ต้องคุยอะค่ะแต่ถ้าหมายถึงว่าก็เดินมาอ้าวพี่สวัสดีค่ะอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยว ค่ะแต่ถ้าสมมติเขาอยู่ในห้องแล้วเดินขึ้นไปแบบ ก็อันนั้นก็คงจะแบบเกินไปหน่อย <laughs> ใช่
เอ็ม
ฮะ เจอผู้ใหญ่ต้องไหว้อยู่แล้วค่ะเจอผู้ใหญ่ต้องไหว้อยู่แล้ว โอ
พูด้
ย
เราอยู่ในสถานการณ์ตอนนั้นด้วย
สามเรื่องติดเลยนะ
ทีเดียว
เรื่องน้ำเพชรมาก่อนเลย เรื่องน้ำเพชรหนึ่งน้ำเพชรส่งไม้ต่อยาวเลยสามก็ปกติค่ะหนูอ่ะไม่ได้แบบตัวหนูกับทางมิสแกรนด์เนี่ยไม่ได้มีอะไรเลยเพราะหนูก็ส่งเกือบทุกปีแต่ตัวที่น้องมาพูดวันนั้นน่ะน้องก็คงอยากจะแบบว่า ฉัน set zero นะฉันพร้อมที่จะอยู่บ้านเธอมันก็อาจจะเป็นกลยุทธ์ของการประกวดไงไม่ตีกับบอสนะคะน้ำพริกเต็มบ้านเลยค่ะ ไม่ได้โทรเลยพี่ถ้าโทรไปแบบ คือวันนั้นหนูก็อยู่เฉยๆอะเอาพี่ลองดูดิหนู เฉยอีกแล้วอะหนูก็นั่งของหนูแบบอ่ะก็พูดสิก็พูด
หนูไม่หนูก็ประคับประคองให้แบบว่าก็มีแกนนะเนอะ
ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ
แล้วเราได้คุยกับน้ำเพชรตอนหลังไหมหรือว่าตอนที่มันเกิดดราม่าแล้ว
ก็น้องก็นอยอยู่นะคะเราก็เลยถามว่าเอ้ยเป็นไงเดี๋ยวมันก็ผ่านไปน้องหนูว่าน้องอาจจะใช้คำไม่ถูกเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปว่าไปก็เราก็ไปเหยียบเวทีมิสแกรนด์ได้เหมือนกัน
ใช้คำว่าไปเหยียบ ส่งได้ยังก็อยู่เลยเอาจริงหนูไม่ได้ติดใจอะไรพี่เขาเลยแล้วหนูว่าพี่เขาก็ไม่ได้ติดใจเลยหนู
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ